กรุณักใบซาโกวิลาเตเล กรุณักใบซาโกวิลาเตเลอรังยังยาเฮเอาดิเกมาโชเดประชัน กรุณักใบซาโกวิลาเตเล เอาดิเกมาโชเด กรุณักใบซาโกวิลาเตเล แม้วันนี้ดีจริงมาเจอผู้หญิงทีเด็ด
ดูสับสนกลเม็ดเสียงเธอเด็ดดีเหมือนกัน
ทั้งการรำการร้องรู้สึกว่าคล่องว่องไว
ช่างทันอกทันใจอะไรอะไรเธอก็สำคัญ
รู้สึกว่าดีกันหมดทั้งตัวไม่มีชั่วที่ตรงไหน
หน้าผากแม่ประยูนก็กว้างคางก็ใหญ่ผมนึกยังไงก็อย่างนั้น
เหมือนฝันอยู่เหรอ โง่เฮงอย่าดีน่ะ
ดีดีมาก
ทั้งการรำการร้องรู้สึกว่าคล่องว่องไว
ช่างทันอกทันใจอะไรอะไรเธอก็สำคัญ
รู้สึกว่าดีหมดทั้งตัวไม่มีชั่วตรงไหน
หน้าผากก็กว้างคางก็ใหญ่ผมนึกยังไงก็อย่างนั้น
คิ้วเธอโก่งเป็นวงศรแขนเธออ่อนเป็นไม้ดัด
สมกับเธอเป็นลำตัดนี่คงจะหัดมาหลายวัน
ดูเอวอ้อยของเธอก็อ่อนเหมือนกินนอนเลียบทำ
เข้าใจร้องเข้าใจรำแบบระบำเจ็ดชั้น
การรำร่ายสายเอวแม่ทำได้เร็วเป็นระวิง
ทำในทีเป็นสปริงเอวผู้หญิงนี่ก็สำคัญ
นี่น้องไปหัดกันมาจากไหนบอกพี่ให้รู้บ้าง
เอวก็ควงเป็นลูกข่างดูท่าทางขบขัน
พวกฉันน่ะเป็นผู้ชายดูร่างกายไม่เข้าท่า
มันแข็งแกร่งทั้งแข้งขามันเฉื่อยช้ากว่ากัน
แต่ฉันจะเร่งให้มันเร็วหรือบั้นเอวฉันก็ไม่ดี
จะเต้นแบบวัวตูซี่ดูอีกทีไม่เข้าคัน
มันแข็งถือไม่เป็นท่ากายาเป็นไม้ทอน
เอวอ้อยเนาะก็ไม่อ่อนผมดีแต่กินกับนอนเท่านั้น
พี่สู้น้องไปไม่ได้ เอวจะไวดีแท้
ไอ้พวกพี่ก็ดีแต่ยืนยักแย่ยักยัน
เพราะว่าบันเอวของฉันไม่ไหว ฉันทำไม่ได้เหมือนอย่างกับน้อง
ผมมีท่าเดียวที่ทำคล่องคือท่ายองยองแล้วขุดมัน
นักไปซาโกเวลาเตเล นักไปซาโกเวลาเตเล อรังยังยาเฮ
ได้ยินผู้ชายเข้ามาชมในอารมณ์เราร้อนนะ
มาชมว่าเอวของฉันอ่อนฉันนึกสังหรณ์อยู่เหมือนกัน
จะนึกให้สักหอนี่เธอมาคอฉันมากกว่า
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงบ้าบ้าฉันรู้ท่ารู้ทัน
ฉันรู้ทันรู้ท่ารู้ว่าเธอแกล้งชม
แม้ป ของละออนะโสมมชอบทับถมชาวบ้าน
พี่ชายนายคนนี้บอกอีกทีว่าฉันเกลียด
ฉันพูดเปรียบเลยเชยเฉียดฉันแสนเกลียดเหลือประมาณ
มาชมเอวชมไหลมันเรื่องอะไรของตัว
เลวมากไอ้ปากชั่วนะเอวของตัวเมื่อไรกัน
จริงเลยค่ะ
เรามันก็ดีอยู่ท่าเดียวเท่านั้นแหละคุณเนาะ
อะไรคะ
ท่าไหนฮะ
ก็ดีแต่ไอ้ท่านั่งยองๆขุดมันเท่านั้นแหละ
โอ้โหผมมีหลายท่าผมจะสาธิตให้ฟังไหมฮะ
เอาว่ามีท่าอะไรบ้าง
ผมจะสาธิตเป็นเพลงฉ่อยให้ฟังหน่อยๆนะ
ลองดูลองดู
ทองงางอยท่าตะเคกบดานหนุมานห่มต่อท่าเขียดลอยบ่อเอนอก็เล่นได้เป็นไงแจ๋วไหม
เราสนใจอยู่ท่าเดียวแหละคุณเนาะ
ท่าไหนครับ
ท่าเขียดลอยบ่อ
โอ้โหท่านี้มันเล่นยากหน่อยถ้าท่านสนใจคอยฟังสำเนียงก็ได้นะ
ฟังสำเนียงแล้วก็วาดภาพเอาเองว่าจะไปขนาดไหน
ลูกเขียด คอยฟังให้ดีนะ
อ่าอ่า ที่ตอนนี้เขียดถูกเกี่ยวเบ็ดเลย
มาชมเอวชมไหล่มันเรื่องอะไรของตัว
เลวมากไอ้ปากชั่วนะเอวของตัวเมื่อไรกัน
เอวจะแข็งเอวจะอ่อนไม่น่ามาค้อนกันเลย
บอกตรงๆพ่อคุณเอ๋ยไม่น่าเลยพ่อจอมขวัญ
พอมีกำเนิดเกิดมาก็โสภาสารพาง
ไงพูดมากปากสว่างชอบถากถางชาวบ้าน
ว่ารูปร่างก็เป็นผู้ชายแต่ปากเธอคล้ายผู้หญิง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาเรื่องผู้หญิงมาวิจารณ์
พอพูดมากปากหมาคอนว่าเขาเป็นเตอ
ตายแล้วหนูไปว่าน่าเกลียด
ฮะ ทำไมล่ะคะว่าไม่
ไปว่าคุณสนอแกปากหมาร้องให้ดีสิเอาสุภาพหน่อยปากสุนัข
อ๋อ
เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันนี่คะอย่างเงี้ย
เพราะปากแกยาว
ว่าชอบพูดมากปากหมาคอนว่าเขาเป็นเตอ
แกเป็นชายแท้แน่แล้วหรือหรือเป็นแต่ชื่อเท่านั้น
ว่าฉันเอื้อมระอา
ขอว่านิดหน่อย
ได้ยินบ่อยๆ
น้ำถ้อยของท่าน
เธอชอบตำหนิ
แกชอบติสตรี
ว่าคนนั้นคนนี้
แกว่าไม่ดีเสียทั้งนั้น
ว่าการแต่งกาย
เชิดชายเธอโชว์
เธอหาว่าพอ
จะได้โชว์ชาวบ้าน
ผู้หญิงทาปาก
เธอว่าอยากยวนยั่ว
ผู้ชายปากชั่ว
มันน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ว่าเขาสวมเสื้อฟิต
เธอก็คิดต่างๆแนวทางโบราณ
ว่าผิดแบบอย่าง ว่าโบราณการก่อน
เออละครชาตรี
เขาแต่งฟิตจี
ไม่เห็นมีใครค้าน
ผู้หญิงเสริมสวย
เพราะว่าช่วยสวดทรง
เธอว่าด่าส่ง
เพราะว่าไม่ตรงหลักการ
แหมพวกผู้หญิงเขาดัดผมเธอก็ว่าไม่สมไม่สวยหรือใช่เอาไว้ผมมวยก็ไปบอกเมียแกด้วยก็แล้วกันวิธีจะเล่นละมนานาทีท่าต้องโอ้อวดต่างก็ไว้ลายลวดเอามาประกวดประขันเมตตาด้วยช่วยประคองเธอเพื่อฉันร้องไม่เคยเพราะท่านอย่าพึ่งยิ้มเยาะหรือค้อนเคาะเยอะยันเดี๋ยวจะตำหนิติดิฉันว่ายังไม่ทันสมัยมันไม่ละมุนละไมมันข้าวใหม่ปลามันจะตีหน้าท่าขยับก็ไม่กระชับกระเชงถึงคราวดีทีเร่งก็กลัวจะเบ่งไปไม่ทันในที่คำว่าก็ก่อนจะช้ายืดยาวยังไม่เคยมีหวานเอามันยังแม่สาวคมสันจะมองดูแม่สาวเขาแพรวพราวมาทุกที่มองตรงนั้นตรง นี้นะมันก็ดีไปซะทั้งนั้นเมื่อยังเป็นสาวก็เปล่งปลั่งไอ้เนื้อหนังแล้วก็ผึงไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปดึงหน้าอกก็ตึงเต่งตัน
ค่ะ เอออะไรล่ะคะร้องก็ร้องไปสิคะว่าอิจฉาอะไรเด็กล่ะ
ฉันไม่ได้อิจฉาเธอ
ทำไมฮะ
ทุกวันนี้เราแก่แล้วมันโมโหอ่ะ
ทำไมล่ะ
มันยกไม่อยู่ยกหล่นยกหล่นนั่นรำคาญ
อ๋อ
อ๋อยกไม่อยู่หรือไม่ประยูน
จ้ะ
เอาอย่างนี้สิครับผมจะแนะนำให้
ทำอะไรจ๊ะ
เราใช้ตะขอเกี่ยวหมูเกี่ยวไว้เลยดีไหม
อ๋อเอาไว้เกี่ยวเมียเธอเถอะ
เดี๋ยวเมียแกเลย
นี่ว่าเมียเรื่อยนะ
เมื่อยังเป็นสาวก็เปล่งปลั่งไอ้เนื้อหนังหรือก็พึงไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปดึงหน้าอกก็ตึงเต่งตันว่าอนิจจังสังขารฉันดูยิ่งนานมันก็ยิ่งแย่ไอ้คนสาวกับคนแก่นะมันแล้วแต่จะแปรผันเจ้านี่มันสาวกำลังเร็วนะไปทั้งเอวทั้งไหล่ก็จะต้องนึกในใจยังไงยังไงมันก็อย่างนั้นแต่ว่าเก่ายังฉันนี้นะดูให้ดีกันนะมันไม่ใช่เก่ากะลามันเก่า อร่อยยังมีโม่เธออย่าแซวฉันนะ
ทำไมฮะ
ถ้าแซวขึ้นมาได้จะโดนอีก
แม่ไปสะดุ้นซะด้วยนะ
เราโดนแซวไม่เว้นโดนแซวแซวทุกวัน
แม่ร้ายนายถึงว่าเราเก่าไปสักหน่อยแต่รสอร่อยมันยังมีเอาหักโค่นดีมาถึงที่สำคัญมาถึงเข้าชนไม่อับจนสักคราวทั้งลูกไม้ก็ยังจักยาวรุ่นเธอนี่ยังเด็กรุ่นใหม่ดวงดาวเอ้ยเธอยังไม่รู้ฤทธิ์วิธีเล่นทุกชนิดฉันนักเคยฟิตเคยมันเราสิเล่นมาชำนาญรู้จักหวานรู้จักเผ็ดถ้าโดนแม่ปล่อยทีเด็ดจะน้ำลายจะเล็ดไปตามกันท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ฟังบรรยายพ่อเขาฟังคนแก่กับคนสาวเรื่องราวมันผิดกันแม้ฟังแม่สาวๆเขาร้องทำนี้ทำนองมันก็จะมีพอขึ้นได้ก็ไวจีไม่ค่อยจะมีเชิงชั้นพอเอ่ยขึ้นได้ก็ไม่รอช้าไม่มีท่าไม่มีทางข้างเจ้าแก่นะก็โดดผึงพังมันยังกระช่างตกมันแม้หนูชะลอก็ดวงดาวก็เร่งเร้าทำนองต่างคนต่างคล่องนะฟังเขาร้องกันไม่อันส่วนดิฉันนั้นเล่านะชักจะเก่าไปสักหน่อยเนื้อที่ร้องทำนองก็ท่านฟังอร่อยมันก็ยังงั้นจะฟังทำนี้ทำนองนี่ฉันยังร้องได้สมบูรณ์ก็ว่าข้าวเหนียวของแม่ประยูรถึงยังไม่มูลมันก็ยังมัน
แข่งค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สาลิกาโผมาทางไหนแน่ ตาคอยแล คอยแล แลแต่สีจัน สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สาลิกาโผมาทางไหนแน่ ตาคอยแล ตาคอยแล สีจัน
ฟังแม่ประยูนเข้ามาว่าดูดูก็หน้าหัวร่อพูดชุยชุยคุยจ้อจึงร้องขอเพราะรำคาญ
นี่เธอไม่ต้องมาขอฉันหรอกจะว่าอะไรก็ว่าไปเลย
ยก อ๋อ
ฉันไม่ชอบคำ
ว่าอย่างอ้างอิงไปทุกสิ่งเรื่องคนแก่เราก็ไม่ยอมแพ้ถือว่าคนแก่นี่ไม่สำคัญคน
แล้วตระกูลเธอน่ะไม่เหลือ
ถือว่ามีแล้วครับตายหมดแล้วฮะ
โอ้
เหลือคนยังไม่ตายฮะ
ผมก็ไม่ยอมถือว่าคนแก่นี่ไม่สำคัญคนแก่กับคนสาวจะเทียบกันเข้าก็หมดท่าอย่าคุยไปเลยดีกว่าไอ้เรื่องวิชาเชิงชั้นเอาวิชามาบังร่างให้ท่านผู้ฟังเขาเล็งเห็นว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นคนเขาเห็นด้วยกันทั้งนั้นแม่ผมเขาสวยเขาไม่ต้องช่วยหยิบยกไม่ต้องดึงมันก็ไม่ตกนี่ไม่ต้องยกมันก็ยังอันส่วนเธอเล่าเข้าชรากายาไม่สันทัดถึงเธอจะอวบแต่ก็ไม่น่าอัดเล่นลำตัดมันก็ยังงั้นมองดูสวยมาแต่ไกลพอเข้าใกล้ขยักขยงทาปากเสียจนแดงแถมพอกแป้งอีกสามชั้น
แม่ รู้
โอ้โหแม่ประยูนพอกตั้งสามชั้นสี่ชั้นมันเสียเวลาโดยใช่เหตุ
แล้วจะให้ทำไง
ทางที่ดีเอาอย่างนี้สิครับโบกปูนไว้เลยดีไหมฮะ
อ๋อเอาไว้โบกเมียแกเธอเมียแกมันหน้าดำ
ไม่ขอบตาก็ทาไว้ดำ
ทำไม
อ่า
ไปทาไว้ทำไมก็ไม่รู้
นั่น
ทำไม
ไปจ้างนักมวยเขาชกสักทีก็ไม่ต้องเสียเงิน
สิ อ่า
ตามเป็นเดือนสิคะอย่างนี้
จะเปรียบเป็นรถก็รถเก่าทั้งเครื่องเคราไม่ทันสมัยคัตตีก็งอล้อก็สายจะขับไปไหนหรือก็รำคาญจะเปรียบเป็นควายต้องขายเนื้อถ้าหากเป็นเรือหรือก็รั่ว
แน่
ถึงเธอจะเปรียบเป็นงัวมันก็อยู่เนยก็แค่งัวบามั่นทำงานไม่ไหว
ทำไม ตายงัวบามันนี่เขาไม่ต้องเอาไว้ทำงานนะจ๊ะเธอ
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
ไอ้นี่มันงัวพันปากช่องเขาเรียกว่างัวนมเขาสำหรับไปเลี้ยงรีดนมจ้ะ
แม่วันนี้ดีฮะโชคดีเจอแม่งัวพันนมก็แล้วขอรีดนมสักแก้วได้ไหมครับ
ทำไมจ๊ะ บ้า นี่ยังไม่อดอีกเหรอ
ยังหิวฮะ
แกเพลียค่ะ
พูดมากปากกล้านี่วาจาไม่น่าฟังเมื่อกี้เธอพูดมาอีกอย่างฉันฟังฟังแล้วก็ให้ขันเขาบอกเขาแก่ก็แต่กายอะไรอะไรเขาก็สมบูรณ์เขาบอกเขาเหนียวแม่ประยูนถึงมันไม่มูลมันก็ยังมันมันจะมันไปไม่ได้เพราะคนทั้งหลายเขาก็รู้เจ้าของเก่าเขายังไม่อยู่คนเขารู้ด้วยกันทั้งนั้นเพราะน้ำกะทิของเธอมันน้อยรสอร่อยก็คงจะหมดถึงจะหยอดผงชูรสมันก็ยังหมดความหวานจะนั่งคันจะนอนคันมันคงไม่มันเหมือนดังกะเก่าจะเปรียบเทียบกันเข้ายังแพ้กับดวงดาวแม่หนูคนนั้นอย่าคุยดีกว่าพี่สาว
ใช่ ดี อ่ะ ทำไม
เจ้าของเก่ายังทิ้งไปเพราะความมันของเธอมันหายจึงนอนเป็นไม้มาอยู่ทุกวัน
สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สาลิกาโผมาทางไหนแน่สองตาคอยแล แลแลแม่แค่สีจันทร์ สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สองตาคอยแล แม่แค่สีจันทร์
หยุดนะคุณสนอ
ทำไมฮะ
เด็กเธอเนี่ยปากมาก
ก็ว่าเด็กสิฮะ
ปากเสียนะถ้าผู้ใหญ่มันไม่สอนให้ว่าแล้วเด็กมันจะร้องไปได้ยังไง
ผมยังไม่ทันได้สอนเสือกว่าเองอะ
แบบนี้ไม่ให้เข้าวงนะตั้งแต่นี้ต่อไปห้ามมาร้องเด็ดขาด
เอ้ยจะไม่ลุกขึ้นห้ามจะเกิดความเสีย
ทำไมฮะ
ถ้าจะมาห้ามอะไรเด็กมันว่าไปแล้วอ่ะ
หาย ก็ว่าไปแล้วก็เตือนฮะจะได้ฟัง
ทีหลังอย่าพูดคำนี้ได้ไหม
ทำไมฮะ
คนที่ว่าแบบนี้ฉันไล่ออกจากคณะไปหลายคนแล้วนะ
ทำไมฮะ
มันไส้
เป็นไงไล่ออกเลยฮะ
เราควรจะห้ามเพราะเราเป็นผู้ใหญ่
ครับ
สองวันก็จะได้กำนันแล้ว
ใช่แล้วเอ้ยคนละเรื่องเลย จะไม่ลุกขึ้นห้ามจะเกิดความเสียหายเราก็เป็นผู้ใหญ่ต้องห้ามไว้ดูสักงานแม้ ต่างคนต่างแข็งเดี๋ยวเกิดทิ่มแทงกันกลางวงผมก็ไม่ไหวจะลากโครงไปถึงโรงถึงศาลเงื้องาราคาแพงทิ่มแทงซิอย่างดีเขาจะได้รู้กันถ้วนทีว่าเข้าแค่นี้แค่นั้นไอ้ยักษ์ท่าว่าประเดี๋ยวไอ้ผมนี่เสียวแสยงแบบผีผลักมือแพงจะเกิดแทงเข้าไปบ้าน
เสียวอะไร แหมเขาผู้ใหญ่แล้วไม่เล่นถึงกับแทงกันหรอกจ้ะ
ไม่แน่เวลาไปตบเด็กตบอะไรงี้โมโหหน้ามืด
เที่ยวของกัน
พลังมือพลังไม้เคราะห์ร้ายเข้ามาต่อถ้าแทงผิดแม่ประยูนก็ละก็จะผ่ามาล่อเอากรรมการนี่มันไม่พกอาวุธติดตัวผมก็ไม่กลัวเกิดความนี่พกอาวุธกันมางำๆผมกลัวจะเกิดความอุกฉะกัน
แต่พ่อคุณร้องช้าๆเถอะกลัวจะเกิดความอุจฉกัน
อ๋อผม
มันอยู่ที่บาดแผลครับ
ฮะมันร้องนี่ตอนนี้แผลเยอะเนี่ยกลัวจะเกิดความอุกชะกันเมื่อผมไปถึงโรงถึงศาลจะต้องให้การท่วนทีถ้าชูศักดิ์แทงลึกไปแค่นี้ผมบอกว่าเข้าไปแค่นั้น
อ่ะ แหมมันจะมากเกินไปแล้ว
ไม่ได้กำนันแน่จ้ะ
เออรำคาญโว้ยไอ้น้องยาแม่เจอนางบ้ากับไอ้บอ
ใครบ้า
คิดไม่รู้ใครลำตันเนี่ยบ้าทุกคนอ่ะ <laughs> คิดขึ้นมาหน้าหัวรอนางบ้าไอ้บอนี่เจอกันแม่ประยูนก็คุยหมออวดโตจริงน้องสาวไอ้ชูศักดิ์น้องเราก็อวดยาวอวดยานมีคนละเม็ดสองเม็ดมาคุยกันเอ็ดเทตโรแม่ประยูนมีเม็ดเดียวไม่ค่อยจะโผล่ก็คุยโม้กับเขาเหมือนกัน
บ้าอย่าร้องแบบนี้ที่น่าเกลียดนะ
ไม่ไม่ได้แฟนเรียกร้องไงก็ต้องว่าลำตัดต้องว่ากันนะ
ฮะมันดึกแล้วนะฮะ
เออ แหมไม่รู้ดึกรู้ค่ำแล้วถ้าเปิดตอนหัวค่ำล่ะ
มันแล้วแต่
แล้วก็บอกว่าดึก นี่นี่
ไอ้ยังเม็ดกลมๆตึงๆอย่างของแม่อึ่งฉันก็มีขี้เกียจจะคุยอวดดีเนาะก็มีเหมือนกันร้องกันมาเกือบจะตายไม่เห็นมึงไกลเลยหน้ามนฝ่ายผู้ชายก็ที่โน่นผู้หญิงก็ที่นั่นผู้หญิงได้รอยขวานจามผู้ชายได้ดามขวานไว้ถ้าดามกระตัวมันตกหายเราจะเอาอะไรมาเล่นกันแหมแม่ดวงดาวก็มีเม็ดแม่ชะลอก็มีเม็ดแม่ประยูนก็มีเม็ดพลอก็มีเม็ดชูศักดิ์ก็มีเม็ด
ทำไม หลายเม็ดแล้วนะ
ว่างๆผมจะตอนไปในล้าวเป็ดให้เม็ดต่อเม็ดไปคุยกัน
ตายแล้ว
เออไม่ได้
อายว่าฟังในเนาะปากหมามาพูดบ้าบ้าบอบอว่าคิดขึ้นมาหน้าหัวรอเจ้าบ้ากับนางบอนี่เจอกันเขาบอกแม่ประยูนก็คุยโม้อวดโตจริงน้องสาวเจ้าชูศักดิ์เด็กเจ้าก็อวดยาวอวดยานว่ามีกันคนละเม็ดสองเม็ดมาคุยกันเอ็ดเทตโล
ตอนนี้ผู้หญิงชักชอบผมซะแล้วฮะ
หาว่าแม่ประยูรน่ะมีเม็ดเดียวเมื่อจะโผล่ก็คุยโม้กับเขาเหมือนกันเม็ดนี้นะเจ้าหนูพ่อเนาะเอ้ยแกไม่รู้หรือเจ้าทิศพวกแม่สตรีย่อมมีติดเป็นเม็ดชนิดทำพันธุ์สำหรับเม็ดเม็ดนี้นะมันเม็ดดีซื้อเหลือหลายเมื่อคุณสนอจะเกิดมาเป็นกายกับเม็ดในทางนั้นหัวบนแกโดนขาแสกหน้าแกโดนเม็ดร้องแวเสียงเอ็ดก็เพราะไอ้เม็ดลูกจันทร์
ทำไม เบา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 เบรกไปมั่งสิต่อย
เบรกไม่อยู่แล้วตึง
แม่เสียหายหลายแสนว่าเราแบบนี้
<laughs> ไม่เสียนะว่าหัวบนโดนขาตรงแสกหน้าโดนเม็ดร่องแวเสียงเอ็ดก็เพราะไอ้เม็ดลูกจันทร์เม็ดที่แหลมแพลมอยู่นิดเขาเรียกว่ากริชเทวดาเมื่อเธอจะคลอดรอดออกมายังขูดหน้าเสียเป็นมัน
เสร็จแล้วเรา
สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สองตาคอยแล สาลิกาโผมาทางไหนแน่ สองตาคอยแล แลแม่แพรสีจ้า